สวัสดีครับทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังคำหมื่นครับผม วันนี้ได้เวลาไปอาบน้ำครับ คำหมื่นมาชวนเพื่อนสาวไปอาบน้ำด้วยกันนะครับผม มาชวนหรือว่ามากินของบ้านเพื่อน เบนมา มานี่มา มานี่ก่อนเบน เบน มานี่ มา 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 มาเร็ว มา มา มาป้าอย่าเพิ่งกินป้ามา มา มาเร็ว มา มาไอ้ มาเร็ว มา มาเร็ว มา เอา ถูแก้คันก่อนเร็ว ก่อนจะไป วันนี้บรรยากาศสดชื่นครับผม เย็นสบายนะครับผม เหมือนฝนจะตกด้วยนะครับ ท้องฟ้า เหมือนฝนจะตกด้วย ต่อไปนี้จะได้เป็นเจ้าแม่แล้วเด้อครับผม บอกหวยแม่นมากๆเลยคำหมื่น บอกหวยแม่นมากๆเลย 421 นะครับผม ถ้าคนใดที่ ซื้อเป็นนะครับ หรือว่าสับไปสับมาก็โชคหมานกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เจ้าแม่คำหมื่น ได้ข่าวว่าเจ้าแม่คำหมื่นกับเจ้าพ่อตูลู แม่นไม่แพ้กันเลยนะครับผม สงสัยจะเป็น เนื้อคู่กันหรือเปล่านะครับผมบอกหวยแม่นกันทั้งคู่เลย ไปอาบน้ำเร็ว ไป เอาแย่งกันถูแล้วเอา แย่งกันถูแล้ว โอ้คันมากๆเลยนะครับ จะไปถูเสาบ้านสีนวลก็ไม่ค่อยได้ไปสักทีนะครับผม ไปอาบน้ำเร็ว วันนี้ปล่อยไปทั้งคู่เลย จะเป็นยังไงกันนะครับผม ครับผมได้เวลาไปอาบน้ำครับ มาครับมืนมา ปล่อยตามสบายเลยครับวันนี้เอา มาเร็วเร็ว มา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 แหม มาเร็วเร็ว ไป อันนี้ปล่อยตามสบายเลยครับผม ให้เดินแบบอิสระไปเลย คนโจ้ไม่กล้าปล่อยครับผม เอา มามามา <laughs> ไปไม่ถึงน้ำแน่ๆเลย หันซ้ายมองซ้ายมองขวานะครับ ไปไป หันซ้ายมองซ้ายมองขวา ใจหนึ่งก็ห่วงเรานะครับผม กลัวเราจะไม่ตามมา ไปไปไป ดาวก็สายกิน มีของกินติดไม้ติดมือตลอดนะครับผม โอ้ดูหางดูหาง ไปไปแน่แน่ มาแล้วมามา เฮ้ยจำจำจำ เฮ้ย เป็นยังไงงานนี้เอ้า ไปไป เอาแซงแล้วแซงแซง เอาแซงแล้ว ดูขาสั้นๆแต่วิ่งเร็วมากนะครับผม <laughs> ไล่บัวแล้ว ขาสั้นๆแต่ไม่ยอมแพ้พี่ดาวครับผม เฮ้ย ขึ้นมาขึ้นมาโอ้ดูรู้ด้วยว่าข้างบนเดินเจ็บเท้านะครับ ไปข้างล่างเลย หลบวัวก่อนหลบวัวก่อน ไปไหนนั่น มาเร็ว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  รุ่นใหญ่มาเจอกันอีกแล้วครับ มาเลยแม่ส้มมาแล้วครับผม โอ้ อันนี้ก็คือมีแต่ไซยักษ์นะครับผม ไซยักษ์ด้วยกัน คำหมื่นนี้ก็เคยหลุดเคยขาดไปอยู่กับแม่ส้มแล้วก็เคย ติดเหมือนกันติดกันเหมือนกันก็คือรักกันเหมือนกันนะครับผม แต่ไม่สนครับผม ไม่สนแล้วไปกับพี่ดาวแล้ว มามาโอ้ ดูครับมีแต่ไซยักษ์ทั้งนั้นเลย เอา เจอบัว โอ้ใส่ยักษ์ด้วยกันเลย น้องส้มนี้ก็ น้ำหนักกว่าคำหมื่นนิดนึงนะครับ โจจะฝ่าลงเด้อ อย่าฝ่าลงเด้อ เดี๋ยวรอเขาขึ้นมาก่อน ข้างล่างช้างเยอะ <laughs> ลงไปนี่วุ่นวายแน่นอนเลย ข้างล่างจะมีช้างเด็กนะครับผม จะมีช้างหลายเชือกเลยเดี๋ยวเราไปดูว่าข้างล่างมีใครบ้าง
ถ้าปล่อยลงแล้วบันเทิง
เดี๋ยวดูข้างล่างมาใครครับผมรอคิวครับผมต้องรอคิว ขึ้นมาแล้วครับผมชื่อต่อไปเตรียมลงครับผมพายบัวทอง
โตกแหงเดี๋ยว
โอ้นนยายบุญมีครับยายบุญมีมาแล้ว
รอไอ้สมฟัดคนตกก็นะฮะ
ยายบุญมีขึ้นมาแล้วคิวที่สอง
มามามา
รอคิวครับรอคิว
มาพี่
แม่แก้วอาบน้ำเร็วหน่อยแม่แก้ว
มามามา เดี๋ยวรอลงอีกหลายเชือกครับ
แม่แก้วสวัสดีค่ะก่อน ลืมแล้วเหรอ
ข้าสวยสูง สูงค่ายอด้วย
โอ้โห สุดยอด <laughs> แม่แก้วแม่แก้วไม่ธรรมดานี่แม่แก้ว ด้านล่างจะเป็น น้องส้มกับโมเบลนะครับผมอุ้ย มาต่อไปคิวคำหมื่นลง ลงเลย ไปทางพี่ห้องเลยไปทางน้องส้มนี่ เดี๋ยวปล่อยเหรียญเดี๋ยวรอคิวกัน โอ้ โอ้ไปดูน้องส้มครับผม โอ้ ฮะ หลายบ่
พูดกำลังเดินออกมา3 4 3 4เชือก เดี๋ยวลงเล่นน้ำก่อน
ออกขวาเลยเด้อออกขวาเลยเฮ้ยขมืนเบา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  โอ้ไปเลยเด้อ โอ้โอ้โอ้ โอ้ เร็วแรง ไปเอาลง ลงไป อู้ น้ำขึ้นบ่นี่ บรรยากาศสวยงามมากๆครับผมบรรยากาศดีมากๆเลย โมเบลขึ้นไปแล้วครับโมเบลขึ้นไปแล้ว โมเบลอาบน้ำเสร็จขึ้นไปแล้ว เหลืออยู่แม่ส้ม คำหมื่นกับพี่ดาวนะครับผม เดี๋ยวต่อไปช้างเด็กๆจะมาเยอะนะครับ เอา ดูขึ้นน้ำ โอ้ ด้านหลังรุนแรงมากๆเลย ไปถอยถอยถอยอาบน้ำเร็ว โอ้ ตำกันซะเนาะ ใหญ่ปะทะใหญ่ครับเอาไป ไปเอาทางไหนเอา ไปแล้วไปแล้วไปแล้วสิไปแล้ว ตามกันโอ้ เอาไป
ไปใส่น่ะ
เอา
กี่ตัวก็คือเว้ย
โอ้โหดโหดโหดโอ้ <laughs> แม่ส้มแม่ส้มเอา
อืม เออตายน้ำมันมา
หุ่นไปแล้ว
ขึ้นไปเบิ่งว่า แม่นแลนมาหรอ
ไป ง่าแท่งกันซะเนาะเอา ไปอาบน้ำก่อน <laughs> แปลงหาย คือว่า ไปไกลๆพุ่น ไปไกลๆพุ่นเอา ต้องขยับไปเรื่อยๆครับผมเพราะว่าน้องช้างเตรียมต่อแถวลงมาเรื่อยๆแล้วครับผมเพราะว่าช่วงเย็นนะครับน้องช้างก็จะทยอยลงมาครับผม อันนี้รุ่นใหญ่คึกๆนะครับ อุ้ยโอ้ เอาขามือนอนลงนอนลง นอนลงนอนลง โอ้โอ้โอ้โห โอ้โอ้มีแต่ช้างร้องเลย อาบน้ำได้ครึ่งท่อนนะครับผม ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า นอนลงนอนลงนอน นอนลงมุด มุดลงมุด มุดลงมุด ถอยถอยถอย นี่ก็เริ่มลงมาเรื่อยๆแล้วครับผมน้องช้างเริ่มทยอยลงมาเรื่อยๆนะครับ ช่วงเย็นนะครับ โอ้ดูกอดกันแน่นเลย นี่ครับภาพสวยงามนะครับผม อันนี้ แม่ดีน่าดีน่างาดำบ่ อันนี้แม่ดีน่างาดำเนาะ แม่ลูกสามบ่ ลูกสอง ลูกสองครับผมคุณแม่ลูกสองนะครับ นี่ครับตอนนี้เด็กๆก็เริ่มทยอยลงมาแล้วครับ มีน้ำมนต์อุ้งอิง โพทองภูผานะครับผมเริ่มทยอยลงมาเรื่อยๆแล้วครับ ตอนนี้เริ่มทยอยลงมาเต็มสระน้ำแล้ว นี่ครับเริ่มมาแล้วครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ ยืนกอดกันเหมือนเดิมนะครับ แม่ส้ม ขึ้นไปแล้วครับ เอา คำหมื่นอาบน้ำเร็วคำหมื่นนอนลง เออเอาเอา เอา โอ้ แม็ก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  ครับตอนนี้มีแต่เด็กๆลงมาเลยครับผม ช้างเด็กๆเยอะเลยครับผมตอนนี้ เราก็ต้องแยกห่างออกมานะครับผมแยกห่างออกมาอยู่ต่างหากนะครับผม
ครับ
ครับรักกันมากครับผม วันนี้ได้พามาอาบน้ำกับเพื่อนๆนะครับ มีความสุขมากๆเลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ พังคำหมื่นด้วยนะครับผม สวัสดีครับ